ไงภูมิวันนี้วันที่สองพร้อมอ่ะ
พร้อมครับ เจ็บไหล่แล้ว ไม่รู้จะเล่นครบ5 วันปะเนี่ย
5 วันเลยเห็นเขาชอบพูดกันว่าเล่นหลายๆวันติดกันได้
ใช่ไหม
ผมจะจัด5 วันโชว์
จัด5 วันเลย
5 วันวันละ8 ชั่วโมง
เจโด
สวัสดีเพื่อนครับวันนี้ก็อยู่กับนกครับจาก Thai Winter Sports นี่ก็อยู่กับเพื่อนๆที่มาด้วยกันจาก LA แล้วที่ทีมมาจากเมืองไทยครับผมมาโหแน่นอนที่สุดหมอกุ้งด้วย นะครับก็ เดี๋ยวเราขึ้นมาเล่นแมมมอดกันวันนี้ก็เป็นวันที่2ทริปนะครับทริปนี้ก็มี5 วันทั้งหมดก็ง่ายๆเดี๋ยวผมจัดให้5 ตอนก็ตามไปดูกันว่ามีสอน beginner มีสอนอะไรบ้างแล้วก็เป็น vlog ทั่วไปแต่วันนี้วันที่2ตามมาดูก่อนเลยดีกว่า
วันนี้เห็นเขาบอกกันว่าเราจะไป chair 13 ใช่ไหม23 14 แล้วก็ Cloud 9 ครับผม เพื่อจะไป hit Park in the morning แล้วก็ Park in the afternoon ครับผม นี่ข้างบนต้นไม้จะเป็นแบบ ข้างห่างหน่อยนะครับสำหรับเริ่มต้นแล้วก็เราค่อยไปที่อื่นต่อ
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมกระเทียมดอง
กระเทียมดองเลย
สวัสดีครับ
เบะ
รู้สึกยังไงกับบอร์ดซูชิครับผม
รู้สึกหิวครับ
พอเล่นแล้วก็หิวไปใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ถึงโป๊ะ
เพิ่งกินแซนด์วิชมาหิวแล้ว
ครับรอบนี้ก็ขึ้นมากับเตยกับเบสครับเจ้าเก่าเจ้าเก่า แล้วเดี๋ยวเราขึ้นไป จัด Cloud Nine เมื่อวานไม่ได้เปิดวันนี้เพิ่งเปิดแม่งแจ่มวันนี้ เบสเล่นบอร์ดอะไรครับผม
วันนี้ผมจัด
Spam Air Blaster
เป็น New Spam ครับผม
เดี๋ยวดูหางดูหาง
ไม่ธรรมดา
ดูห่างครับ อันนี้เป็นบอร์ดเช่านะฮะถ้าผมชอบติดใจผมก็คงจะจัดวันนี้แหละ
บอร์ดเช่า นี่จัดวันนี้ด้วยโอ้ยครับแล้วเดี๋ยวเราตามไปดูกันว่า Cloud Nine แม่งเด็ดแค่ไหน I was like, damn.
นะก็การ traverse ก็คือการตัดภูเขาแบบว่าขนานไปเรื่อยๆ อันนี้เพราะว่าเพื่อที่จะไปตามหาที่มัน track ที่มันยังไม่มีคนเล่น ก็ต้อง ยากลำบากนิดนึง Yo, right here. I'm right here. ต้องไปตรงนู้นอะ I'm coming. All right, quick break, 30 seconds. So nice.
Whoa!
Oh, freshy.
Yeah. See, the jump's fine. You just have to either go really big
Here.
or position yourself. But it is pretty choppy.
Turn, boy, turn. <laughs> He didn't turn. Oh, here we go. He's sitting down. You fuck, bro. I want to see him get up. <laughs> That's what I said. Try to.
คอพาวเดอร์
นะครับก็ทิปสั้นๆของเพื่อนๆ มีอะไรบ้างเบสเข้ามาเล่นในป่า powder
อย่างแรกครับ อย่าล้มครับผม ถ้าล้มแล้วจะหอบเลย เหนื่อยมาก
อย่างที่สองครับ ฝึก cardio เยอะๆครับ
เฮ้ยเอ้ยเอาเยอะแกเอ้ยเอ้ย
ไม่มันไงโชว์ฮิวโชว์ฮิว
Only one important rules in the powder: do not fall. ไปดิอ่ะ
พี่น้องตามนะ
จัดครับผม หรือจะตามหลังพี่ฮะ
ฮะ
หรือจะให้พี่ตามอยู่
เออ ตามผม
นี่ ขออีกทีนึงทางนี้อะไรนะ
ทางนี้ผมเซียน
เย็ดเค
เดี๋ยวคอยดูเซียน
หัวทิ่ม จะแดกต้นไม้แล้วเมื่อกี้ กูดิ เลี้ยวก็ไปหาต้นไม้เฉยเลยเฮีย
รถมันมาขวางอีกนะเหี้ย
ห้าวนี่ก็อยู่กับพี่รุธครับผม
ครับ
พี่ชายมาจากมินนิโซตา
เพิ่งลงจากเครื่องครับ
นะ เพิ่งลงจากเครื่องเลยบินมาแคลิฟอร์เนียเพื่อมาเล่นแมมมอธกับพวกเราโดยเฉพาะทริปนี้นะครับผม
โอเคครับ
ครับผมสุดยอดว่ะ สุดยอดใจล้วนๆแล้วก็ I got one white man over here, Ryan.
What up?
Always, always a family. Ryan's always a Thai family.
Going down.
He's always a Thai family. Understand Thai นิดหน่อย
ใช่
ใช่ <laughs> ยะนะครับก็ special thank เลยก็คืออยากขอบคุณมาก ๆ ที่เข้ามาร่วมทริปกับพวกเรา พี่รุธบินมาจากมินนิโซตานะครับ พี่คิมหมอกุ้งบินมาจากเมืองไทยเพื่อมาร่วมทริปกับพวกเรานะครับ เป็นอะไรที่
อบอุ่นครับ
อบอุ่นครับผมใช่เป็นอะไรที่อบอุ่น คือคนไทยเรารวมกันแล้วเล่นด้วยกันนะครับ เดี๋ยวตามมาดูพี่รุธเล่นกันเลยเดี๋ยววันนี้ Nice. You nice.